ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาขุดมัน ทางโซนนาครับผม เพราะว่า ตัดต้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะยกกันไหวหรือเปล่าแต่ละกอ นะฮะเอาโห
ตกสี่สิบโล
เกือบไม่ถึง
ถึง
อ่าไม่ถึงครับ
หินไม่มี
นี่เป็นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับผม
เนี่ย
ใหญ่จริงๆหนักจริงๆครับผม
เนี่ย
อันนี้มันสิบเอ็ดเดือนครับผมก็เอ่อได้ เปอร์เซ็นต์แป้งดีอยู่ครับผม เพราะว่ามันอ่าพันธุ์นี้ ถ้าประมาณเนี้ยจะได้ได้ดีอยู่เปอร์เซ็นต์แป้งครับผม แต่ก็เท่าที่เดินดูก็มี มีเน่าไปบางหัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าปีนี้ฝนตกชุกครับ แปลงอ่าด้านนู้น ก็มีความเสียหายไปเยอะอยู่ครับผม แต่แปลง แปลงที่ ไม่ท่วม ก็ก็ได้ผลผลิตอยู่ครับผม
จริงๆวะฟันยากวะ
ครับ
กกมันใหญ่วะ
ก็อันนี้สิบกว่าโลนะเงาหนึ่งเงาหนึ่งเนี่ยสิบกว่าโลขึ้นครับผม บอกเลยว่าใหญ่โตมากครับผมฉะนั้นแฟนเพจที่ เห็นแล้วก็ต้องการต้นพันธุ์ หรือจะอยากจะลองเอาไปปลูกนะครับผมก็อยากให้ลองนะครับเพราะว่าบางที เกษตรกรที่ที่ ที่ปลูกมันแล้วไม่ค่อยได้ผลผลิตเนี่ยผมว่าบางที ต้องลองเอาสายพันธุ์อื่นๆไปลองปลูกดูด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้น เราทำแล้วบางทีมันได้น้อยครับผมพอได้น้อยแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ ครับพอมีค่าใช้จ่ายเยอะทีนี้ทำยังไงอ่ะเราถึงจะคุ้มค่า ถึงจะคุ้มค่ากับการทำมันเนี่ยฮะ ก็ให้เกษตรกรพิจารณาดูนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ลองหลายๆสายพันธุ์ดูอยู่ครับผม ถ้าพันธุ์ไหนที่เราทำแล้วมันคุ้ม ถึงแม้จะเป็นห้าไร่ สิบไร่หรืออะไรเงี้ยมันก็ทำแล้วก็ได้เงินจริงๆครับผม ครับ ฉะนั้น เวลาเรา ทำอะไรแล้วก็น่าจะ ลองมองหาดูครับเพราะว่าวิธีการมันก็ไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าลองสายพันธุ์อาจจะเหมาะกับดินหรืออะไรอย่างนี้ครับผม ปีนี้ทำเอ่อ ทำให้มันเราเสียหายก็คือฝนครับผมเพราะว่าฝนจะ จะชุกเกินไป ทำให้ต้นพันธุ์มันเรา เนี่ยท่านผู้ชม ก็มันมีอ่าเน่าเป็นบางหัว แต่ พอเน่าแล้วก็ทำให้ อ่ะ ยกไม่ไหวเหรอ เอากองไว้นั่นแหละ
ขับไหวป่ะลุง
ก็ คือแรกๆเหมือนจะสับไวหรอกแต่พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะจะจะช้าไปเพราะว่ามันใหญ่โตมากครับผม ครับอันนี้ก็พาแฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชม ให้เห็นกันนะครับผม นี่คือพันธุ์มันเกษตรยักษ์ หัวใหญ่บอกเลยว่าหัวค่อนข้างใหญ่ใหญ่มาก น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งจะดีครับผมช่วงสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะดีนะพันธุ์นี้ครับผม ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยถือว่าสบายมากครับ ฉะนั้นท่านที่สนใจในสายพันธุ์นี้ผมก็อยากให้ลองเอาไปปลูกดูครับผม เพราะว่าผลผลิตที่เราได้นี่ถือว่า คุ้ม คุ้ม คุ้มในการทำ ครับผม
นี่ต้องกองกับเยี่ยหนังเลยเนี่ย โอ้หน่อยเดียวไม่หนักแล้ว
สองคนน่ะ
<laughs> เอาเร็วมากอง
เดียวไม่ไหวน่ะ
มันโยนไกล พี่ก็เดินไม่ไหวมันโยนไกล
หยุดไกล
โอ้ดูหัวนั่น
ใช่หมดใช่ไหม
มันใหญ่กว่ากระโพกเวงกูกูเถาะด้วยแบกด้วยเนี่ยเก็บด้วยเนี่ยกูก็ยังคิดอยู่กับตัวกู
<laughs>
กูจะทำได้ยังไง
เดี๋ยวหัวไปด้วยเลยนะ
อืม เออ
เอากกมันนะเอาไปด้วย
ก็ไปทำใหม่แล้ว
ไป
เผาถ่าน
ขาย
โอ้ นั่นน่ะเอาของไว้จังหากเดี๋ยวมาเก็บทีหลัง เนี่ยมันคอยจะรั้นอย่างนั้นนะมึงอ่ะ
น้ำมันอะไร น้ำมันอะไร เขาปิดร้าน อ่ามันปิดร้านหมดเลยเป็นไรไม่รู้
มึงจะเอามาเผาป่านี่ไง เนี่ยโอ้โหดูแต่ละเงาเนี่ย
อืม
โอ้โน
เติมน้ำมันกลัวสิ
อืม
กลัวแล้ว
กลัวมันแรง
นะ
กลัวแรง
มันโดนแต่เช้ามืดแล้ว
โดน
เออ ถ้าไม่เอามันจะมั่งมันก็ไม่กลัว
อ๋อ
ไอ้สัตว์เนี่ยมันจะรู้ดีกว่าคนอีกประเทศมันนะรู้ดีไปหมด
<laughs>
มันมาเจอคนไทยคนแถวบ้านอย่างเงียบปิ๊บเลยเมื่อเช้าอ่ะ
ก็หัวใหญ่โตมโหฬารครับผมสำหรับ
ไม่รู้ไม่รู้ตาย
เกษตรยักษ์ครับ
แล้วจะทำยังไงเนี่ย
<coughs> หัวเน่าก็มีอยู่ครับผมเพราะว่าปีนี้ เสียดายอยู่ หัวเน่าก็หลายหัวอยู่ ก็นี่แหละบางบางคนก็คือพอหัวมันใหญ่ ก็ฟันก็อาจจะยากอยู่ครับผมแต่ก็พยายามเอาให้ได้ครับผมเพราะว่า มันก็เป็นของเราแล้วครับผมเงินก็กองอยู่ตรงหน้าแล้วแหละ ครับ ทีนี้มันจะจะเหนื่อยกันก็ตอนนี้แหละ <laughs> ไม่ไหว ครับ ทำอะไรไม่เหนื่อยก็คงจะไม่มีหรอก หัวใหญ่ ก็ยาวเต็มที่พันนี้ไม่เกินสองศอกครับผม นี่ก็โอ้ หัวเดียวนี่ก็รอไป อันนี้ถ้าอ่าเราทำเองก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนแฟนเพจที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับผม ก็แต่ว่าเราไม่ได้ห้ามนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ห้ามแต่บอกเลยว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดิน ครับ ก็มี ก็คืออย่างที่บอกนะฮะอย่างเช่นอันนั้นก็คือสลับไปปลูกข้าวโพดแล้วก็ มาปลูกมัน ครับเป็นการสลับไปมาบางทีก็ ต้นมันก็จะไม่เป็นโรคด้วยครับผม ครับผลผลิตที่ได้ก็ดูเอาแล้วกันครับผม เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยไอ้แต่ละเง่าเนี่ยบางทีมันยกไม่ไหว เพราะว่าถ้าเป็น อันนี้ต้องบอกเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้ก็ ก็หนักเอาการอยู่ครับผม เพราะว่า หัวมันใหญ่จริงๆ สายพันธุ์นี้มันจะ เปอร์เซ็นต์แป้งดีก็อยู่ในช่วง สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับผมก็ยี่สิบเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ สำหรับพันธุ์มันเกษตรยักษ์ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณแฟนเพจ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับผมท่านที่ต้องการสายพันธุ์นี้ไปลองว่ามันเหมาะกับดินของท่านไหม ก็สนใจพูดคุยหรือสอบถามกันโทรกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วครับผมสำหรับมันพันธุ์เกษตรยักษ์ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชม โอกาสหน้าเดี๋ยว อัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ